สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาดู GIMROK Channel นะตอนนี้นะครับ ตอนนี้จะมาทำการเปลี่ยนไฟเพดานรถยนต์ ตอนนี้ไอ้ไฟหลอดเนี่ยที่เป็นหลอดเก่าเดิมของรถยนต์มันขาด มันเปิดไม่ติดเลย แต่ทีนี้ ผมมีไฟ LED จะมาเปลี่ยนไฟ เป็นไฟรถยนต์ดีกว่า เพราะว่ามันมีขั้วตัวนี้อยู่ด้วย ขั้วตัวนี้อยู่ ก็สามารถเอามาใส่ได้ เนี่ยใส่เป็นขั้ว ดูมันจะเป็นขั้วชนิดเดียวกันกับขั้วรถยนต์เดิม วิธีการเปลี่ยนง่ายๆก็ถอดกรอบไอ้ตัวนี้ ถอดกรอบตัวนี้ มันจะเป็นกรอบเดิม ที่มันปิดอยู่อย่างนี้นะ วิธีถอดก็เอา สกุลไลปากแบนก็ได้มาแหย่ตรงนี้แล้วก็งัดลง จะเป็นเขี้ยวล็อกนิดเดียวเอง ถอดง่าย ถอดง่าย ไอ้วงจรข้างในเนี่ยมันไม่มีอะไรเลย ถ้าดูดีๆ มันไม่มีอะไรเลย โอเค เราก็มาดูว่าตรงไหนขั้วบวกขั้วลบ ไอ้ไฟ LED พวกนี้มัน ถ้าต่อผิดขั้วมันก็ไม่ติด นี่เวลาเราดู ว่าอันไหนขั้วบวกขั้วลบ วิธีสังเกตมันจะมีบอกขั้วอยู่ แต่ถ้าไม่บอกให้เราลองเช็คไฟดู ไอตัว LED ผมอะมันจะมีขั้วแบบนี้มาอีกอันหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเรา ประยุกต์ใช้มันก็ทางขามันออก แล้วก็ลองเสียบดูว่ามันติดหรือเปล่า เดี๋ยวลองมาดูกัน ลักษณะแบบนี้ถ้าจำสายละ เดี๋ยวเปิดสวิตช์มาที่ on พอเปิดสวิตช์มาที่ on ปุ๊บ เราจะมาเช็ค บวกลบกัน มาดูทีนี้มันจิ้มสองขั้วเนี้ย ไม่ถึง งั้นเรามาจิ้มข้างๆ เพราะเราดูว่าขั้วเนี้ย มันต่อจากนี้มานี่ได้ มาถึงสวิตช์ งั้นเรามาจิ้มที่สวิตช์กับขั้วตรงนี้เลย โอเค ติด สีดำลบ สีแดงบวก เห็นไหม สีดำมันก็จะอยู่ตรงนี้ สีแดงก็อันนี้ สรุปว่าขั้วนี้คือสีแดง ขั้วนี้คือสีดำ บวกลบ อันนี้บวก อันนี้ลบ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อสายกันเลย ที่ต่อสายก็ เอาไอ้ตัวนี้มา ตัวนี้ มันเหมือนใหญ่เกินช่องใช่ไหม แต่ว่ามันเป็นสปริง มันเป็นสปริง มันสามารถบีบได้ โอ้มันไม่โฟกัสอีกแล้ว โอเค มันเป็นสปริง มันสามารถบีบได้ เมื่อกี้ดำอยู่นี่ แดงอยู่นี่ แล้วก็ดู แดงอยู่นี่ แล้วก็ใส่แดงเข้าไป ถ้าใส่เข้าไปมันก็จะอยู่ลักษณะสปริงมันจะขดตัวอยู่ มันทำให้ขนาดมันสั้นลงแล้วก็ใส่ได้ ทีนี้สายแดงลากจากตรงนี้ถูกต้อง สายดำลากจากนี้ถูกต้อง เดี๋ยวเรา ตัวเนี้ย ต่อเข้าไปกับ LED ได้เลย ลักษณะ LED จะเป็นแบบนี้ เราก็ต่อถูก สาย เอ้ย สายดำเข้าสายดำ สายขาว เอ้ย สายแดงเข้าสายแดง แล้วก็ต่อ แล้วก็ลองเปิดดู ตอนนี้เพื่อความปลอดภัยเราปิดสวิตช์ไว้ก่อนก็ได้ แต่จริงๆไฟไม่ดูดหรอก มัน 12 โวลต์มั้ง ทั้งวงจรเนี่ยมันจะมา 12 โวลต์ เดี๋ยวเรามาต่อกัน ต่อแดงเข้าแดง ต่อดำเข้าดำ อันนี้ก็เป็นแผงวงจร LED เดี๋ยวเรามาลองเปิดดู โอเคไฟก็จะติดเป็นสีน้ำเงินประมาณนี้ ถามว่าเข้าไหมมันก็ไม่เข้าหรอกแต่ว่า เก็บไว้มันไม่ได้ใช้ประโยชน์เรามาใช้ตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็เก็บสายเข้าตามร่องนี้แล้วก็เอาฝามาปิดเหมือนเดิมโอเคเดี๋ยวมาดูกันตอนเสร็จเลย หลังที่เราเก็บสายเรียบร้อยแล้วก็เอาฝาโคมมาปิดแล้วก็ลองเปิดดูก็จะติด นี่ถ้าเปิดประตูก็จะติดไฟก็จะได้ประมาณนี้แต่ข้างหน้ามันจะเป็นสีส้ม โอเคข้างหลังเป็นสีฟ้าก็แปลกดี งั้นเปิดไว้ที่ดอเลยแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับถ้าคลิปหน้าอยากให้ไปประดิษฐ์หรือ diy หรือ อะไรทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่คลิปนี้สำหรับวันนี้ต้องไปแล้วครับบ๊ายบาย